บางครั้งการกลับบ้านไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่เป็นการผจญภัยที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความงดงาม วันศุกร์เย็นๆ เราปิดคอมที่ทำงาน แล้วขับมอเตอร์ไซค์ออกจากโรงเรียน มุ่งหน้าสู่สถานีรถไฟขุนตาน ระหว่างทางเราตามหาทางลัด ผ่านทุ่งนา ลอดทางเดินป่า ที่พี่ จี พี เอส นำทางอย่างแม่นยำ จนเราโผล่มาที่ถนนสายหลัก ท่ามกลางวิวที่คดเคี้ยว ชวนหลงใหล ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เราก็มาถึงสถานีรถไฟขุนตาน บรรยากาศที่นี่สงบมาก เหมือนเวลาก็ช้าลงเฉพาะสำหรับเรา พี่พนักงานใจดีรับฝากมอเตอร์ไซค์ไว้ด้วยรอยยิ้ม ไม่นานลำโพงก็ประกาศ รถไฟกำลังจะมาถึง หัวใจเราเต้นแรงเหมือนเด็กเล็กที่จะได้ขึ้นรถไฟครั้งแรก เราเลือกที่นั่งธรรมดาราคาไม่ถึงร้อยบาท รถไฟเคลื่อนตัว ทุ่งนา ป่าเขา หมู่บ้านเล็กๆ ลอยผ่านหน้าต่างอย่างช้าๆ เหมือนชีวิตกำลังเล่าเรื่องราวของความเรียบง่ายที่มีค่า เราใช้เวลาบนรถไฟกว่าสองชั่วโมง แต่ทุกวินาทีคือภาพที่ประทับใจ และแล้วก็มาถึงสถานีรถไฟบ้านปิน ปลายทางของเส้นทาง การเดินทางไม่ใช่แค่ประหยัดค่าเดินทาง แต่คือการให้โอกาสตัวเองได้สัมผัสความงามที่แฝงอยู่รอบตัว แล้วพบกันใหม่บนเส้นทางถัดไปนะครับ